ขอปฏิญาณก้มกราบกรานแทบบาทหลวงพ่อ ลูกนี้จะสานต่องานหลวงพ่อให้เกรียงไกร
หลวงปู่มั่นท่านสอนว่าธรรมะมีอยู่ทุกหย่อมหญ้าสำหรับผู้มีปัญญา ข้อนี้สำคัญที่สุด หลวงพ่อเจอหน้าหลวงพ่อครั้งแรกเลยไปเรียนสมาธิกับหลวงพ่อ หลวงพ่อบอกว่าหลวงปู่มั่นท่านสอนว่าอย่างนี้ละท่านว่าธรรมะมีอยู่ทุกหย่อมหญ้าสำหรับผู้มีปัญญา เหมือนท่าน หมอชีวกะโกมารภัจที่ท่าน เวลาจะเรียนจบครูให้ท่านไปหาว่าท่านถามครูว่าผมเรียนจบหรือยังอาจารย์ครูบอกว่าไปหาซิว่าต้นไม้ต้นไหนดินก้อนไหนหินก้อนไหนหญ้าเส้นไหนที่ไม่ใช่ยามั่ง ท่านก็ไปเที่ยวหาหาหาแล้วกลับมาบอกว่าไม่มีเลยอาจารย์ทุกอย่างสามารถเป็นยาได้นั้นเธอเรียนจบแล้ว ธรรมะเหมือนกันครับ ธรรมะเหมือนกัน ธรรมะไม่จำเป็นต้องไปอ่านในหนังสือไปท่องให้ได้ไปจำพระสูตรเยอะๆไปท่องอะไรก็ไม่รู้ล่ะ พระไตรปิฎก 84,000 พระธรรมขันธ์ทั้งตู้เนี่ย ที่เห็นเนี่ย กับเวลาที่โยมเหลืออยู่โยมจะอ่านทุกเล่มไหม โยมจะมีเวลาได้ท่องจำมันทุกพระสูตรไหมธรรมะศาสนธรรมคำสอนพระเจ้าพระเจ้า มีคุณสมบัติพระเจ้าอย่างหนึ่งที่เรียกว่าพุทธคุณข้อสุดท้ายเรียกว่าภัควาผู้มีความจำเริญจำแนกธรรมสั่งสอนสัตว์ พระพุทธเจ้าจะสอนคนทุกคนในธรรมะที่เหมาะแก่คนคนนั้น แต่ชาวพุทธบ้านเราตอนนี้กำลังหลงเอาธรรมะที่พระเจ้าทรงสอนคนแต่ละคนละคนละคนมารวมใส่ตัวเอง มันเลยทุกข์ พระพุทธเจ้าสอนคนคนนี้ด้วยสิ่งนี้ แต่พระพุทธเจ้าก็สอนคนคนนี้ด้วยอีกสิ่งหนึ่งเหมือนกันแล้วก็เอาทั้งสิ่งสองอย่างนี้มารวมใส่กันเช่นพระพุทธเจ้าสอนคนบ้านกาลามะว่ากาลามสูตร เธออย่าเชื่อเพราะฟังสืบๆกันมาโพอย่าเชื่อเพราะเล่าสืบๆกันมาเธออย่าเชื่อเพราะอ้างอิงตำราเธออย่าเชื่อเพราะคนนั้นเป็นครูเราเธออย่าเชื่อเพราะอนุมานสรุปว่าการไม่ให้เชื่อ10 อย่างเนี่ยงง แล้วจะให้เชื่ออะไรพระพุทธเจ้าก็พูดเท่านั้น ในกาลามสูตรเกสปุตตนิคมพระพุทธเจ้าก็พูดเท่านั้น แล้วก็ อ้าวสรุปว่าพระพุทธเจ้าไม่เชื่ออะไรเลยเรียนเท่านั้นก็เลิกเลย เพราะไม่ต้องเชื่ออะไรแล้วแต่พระพุทธเจ้าทรงตรัสขึ้นอีกพระสูตรหนึ่งไม่ได้ตัดอยู่ที่เกสปุตตนิคมไม่ได้ตัดอยู่ที่กาลามะแต่พระพุทธเจ้าไปตัดอีกที่หนึ่งว่าสิ่งที่ควรเชื่อ3 อย่าง แต่พระพุทธเจ้าไม่ได้พูดกับคนประเภทนี้พระพุทธเจ้าไปพูดกับคนประเภทอื่น สิ่งที่ควรเชื่อ3 อย่าง หนึ่ง กรรมศรัทธา เชื่อการกระทำ สองกัมมสกตาศรัทธาเชื่อผลของการกระทำข้อที่สามนี่สำคัญที่สุดตถาคตโพธิศรัทธาเชื่อในการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า ประโยคสุดท้ายนี่หมายความว่าอะไรพระพุทธเจ้าบอกว่าเชื่อฉันอย่าหลงไปเชื่อใคร เฮ้ย พระพุทธเจ้าไม่ได้บอกว่าเชื่อคนนั้นห้ามเชื่อสิ่งนั้นห้ามเชื่อสิ่งนี้ ภูมิหลังพื้นฐานของชีวิตใครที่จะมาฟังเทศน์พระพุทธเจ้าเป็นแบบไหนพระองค์ก็จะทรง ไต่ตองให้คนแล้วเอาธรรมะที่เหมาะกับคนคนนั้นสอนคนนั้น ด้วยความที่คนบ้านกะลามะนี่เป็นชุมทาง ใครผ่านมาก็จะมาบ้านนี้อาจารย์บาอาจารย์หรือครูบาอาจารย์ที่บำเพ็ญเพียรมาแล้วเจอสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่ตัวเองเชื่อมั่นก็จะเอามาสอนคนที่นี่ แล้วคนที่นี่เป็นคนบ้านนี้เป็นคนบ้านที่หัวอ่อนเชื่อง่าย ใครผ่านมาเขาสอนอะไรก็เชื่อ พอเชื่อเสร็จเขาจากไปมีคนอื่นผ่านมาลืมของคนเดิมแล้วก็เชื่อคนใหม่ แล้วก็เชื่อคนใหม่แล้วก็เชื่อคนใหม่ไปเรื่อยๆจนวันหนึ่งมาเจอพระเจ้าก็เลยถามว่าไอ้ความเชื่อนี่มันมีอยู่มากมายเหลือเกินในโลกผมควรจะมีมาตรฐานในการเชื่อว่าอย่างไรบ้างพระเจ้าก็ทรงแนะนำตรัสว่าสิ่งนี้ไม่ควรเชื่อสิ่งนี้ไม่ควรเชื่อสิ่งนี้ไม่ควรเชื่อเพราะปูมหลังคนบ้านนี้มาเป็นอย่างนี้ พอปูมหลังของคนอีกคนหนึ่งที่จะมาฟังคำสอนพระเจ้าเป็นคนประเภทนี้พระเจ้าก็จะสอนสิ่งนี้
ขอปฏิญาณก้มกราบกรานแทบบาทหลวงพ่อ ลูกนี้จะสานต่องานหลวงพ่อให้เกรียงไกร